โอ้แล้วที่เข้ามานั่งบริการ แม่ผู้จันแก้วจะจากไปแล้วแสนนานแต่ปู่ยังทิ้งพ้นงานไว้ให้ลูกหลานได้สืบทอด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมนายวิรพลจินดาวงศ์
ดิฉันนางสาวปนรักษ์สีทองค่ะ
ครับสำหรับวันนี้เราสองคนรับหน้าที่พิธีกรดำเนินการครับ
ค่ะ โดยเรานะคะจะมาสัมภาษณ์หนังตะลุงจากคณะปฐมพรตะลุงตำรวจตระเวนชายแดนค่ะ
ครับเริ่มจากการที่เราไปสัมภาษณ์หัวหน้าคณะถึงประวัติความเป็นมาของคณะหนังตะลุงชุดนี้นะครับ
และต่อจากเรานะคะจะมีพิธีกรรับช่วงต่อค่ะ เชิญมาได้เลยค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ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 
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับหัวหน้าคณะแล้วก็ซึ่งเป็นนายหนังตะลุงนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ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 
ได้ค่ะแนะนำตัวหน่อย แนะนำตัวหน่อย
อ่าอ่าผมนี่คือหนังตะลุงปฐมพรสงวนสิ้นศิลปินของพี่น้องประชาชนตำรวจตระเวนชายแดนครับ ก็อยู่ที่อำเภอ ทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ปรีชาสงวนสิ้น ซึ่งมีตัวตลกก็คือตาหนุกตาแก้วตาเว้าเป็นตัวเอกของของของคณะ
ค่ะ ก็อยากจะให้ช่วยเล่าประวัติของคณะหนังตะลุงนี้คร่าวๆได้ไหมคะ
ได้ได้ครับได้ครับ คือหนังตะลุงนี่ก็เป็นอ่า เป็นข้อมูลโบราณเกิดขึ้นที่จังหวัดพัทลุงเป็นครั้งแรกเนี่ยที่ก็เราชุบโตกันมาซึ่งเป็นเป็นจังหวัดพัทลุงเป็นเป็นอย่างก็เป็นตะลุงก็เลยเป็นจังหวัดพัทลุงที่นั่นก็ชุบโตมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนะครับที่ที่ที่สาวข้าว
แล้วเอ่อ จำนวนคนที่แบบเล่นในวงเนี้ยค่ะ มีทั้งหมดกี่คนนะคะ
ทั้งหมดเก้าคนกับรวมทั้งในนั้น ก็มีเครื่องดนตรีที่เน้นคือตับโบงชิง กลองแล้วก็กีตาร์เบส สมัยก่อนนี่มีแต่ โบงชิงที่ขาดไม่ได้นะครับโบงกับชิงแล้วก็ทับสามอย่างนั่งสมัยก่อนแต่ปัจจุบันนี้ก็เป็นเครื่องดนตรีสากลผสมผสานเข้ามา
สำหรับคณะนี้นะคะ มีผู้สืบทอดบ้างไหมคะ หรือว่ามีการเผยแพร่วัฒนธรรมหนังตะลุงอย่างไรบ้างคะ
ส่วนขณะนี้ก็คือ นายนั่งเองนี่ก็จะเผยแพร่หนังตะลุงตลอดแต่ว่าคนจะมาสืบทอดก็เป็นลูกศิษย์ก็อย่างเด็กๆส่วนมากก็ นักเรียนเป็นส่วนมากที่มาฝึกหัดครับ
มีมีการสอนในโรงเรียนหรือว่าทำเป็นหนังสือมีการทำเป็น วี ซี ดี อะไรแบบนี้บ้างไหมคะ
อ่า ที่ของนายนั่งเองนี่ก็เขาจะมาควักเป็นลูกตัวลูกทิศหรือว่าก็คือมาเที่ยวกับนายนั่งตะลุงมาดูรูปการเชิดการปาอะไรแบบนี้ครับ แต่ว่าถ้าขณะอื่นๆมันตามโรงเรียนมาตามนี่ก็เขามีเป็นหนังสือไอไอเรียนนะอยู่เป็นเป็นนั่งไปเลยครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ทราบประวัติคร่าวๆของหนังตะลุงคณะนี้กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาทำความรู้จักกับตัวหนังตะลุงกันค่ะ
จะจะจะแดงนะจะทุกคณะจะมีช่องตัวนี้หรอก แล้วก็มีตาตาแก้วตาทอง กับเตียนั่งแต่ละโรงคาดไม่ได้ ตาแก้วตาทอง อ่า เตียแต่ละตัวของตัวนี้เราคาดไม่ได้หรอกแต่แต่ที่ตัวนี้นั่งจะตุกตุกคณะต้องมีหมดหรอก อ่าตาโนยตาเตงตาทอง
แล้ว ค่ะแล้วมีวิธีเล่นยังไงอะคะ
ครับ
วิธีการเล่นนะคะ วิธีการอ่าเล่นหนังตะลุง
วิธีการเชิดก็เล่นนั่งตะลุงเนี่ยก็คือ เขาบอกว่าไอ้ช่วง บทบาทของตัวละครแต่ละตัวนี่ ใช้อารมณ์และใช้ วัยของรูป สมมติว่ารูปคนคนแก่เราก็ต้องพูดเสียงแก่ๆเหมือนกับในยายในทีวีทุกอย่างเหมือนกันเลย
ค่ะแล้วสาสาธิตให้ดูนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ได้ได้ครับได้ครับ ฉัน อ่าเต็งหนุ่ยปรับเป็นเพื่อกันอ่านู่นุย นี่นานจังเจี้ยแล้วกูกับมึงไม่ได้ปบกันเลย มึงอยู่น้อยหน่อย ว่างนี้แต่ก็ไม่ได้ไปไหนปึ๊ดตัดยาง กับจับและเมียเล่น มืออุ่นอ๋อต้องจับกันไม่จับเรือตั้งแต่ได้แต่ได้คนไปเม็ด ใช่หรอกอ่าอ่านี่แบบว่า
ค่ะแล้ว เรื่องเรื่องที่เล่นนะคะส่วนใหญ่ที่เล่นจะเป็นเรื่องอะไรอะคะ
แต่ส่วนใหญ่แล้วแต่พื้นที่นายเองนี่นายนั่งเองนี่จะไปด้านพื้นที่นี้ไม่เคยมาก็จะได้ที่เรื่องที่ถนัดแล้วก็ ชัดที่สุดก็คือเรื่องนักรบนักรัก ของอาจารย์ปรีชาสมบัติสิ้น
ค่ะแล้วหนูสงสัยมากเลยค่ะอย่างหนึ่งทำทำไมต้องใช้หยวกกล้วยในการปักอะคะ
อ๋อ คือสิ่งที่เป็นดังเดิมที่สุดก็ของหนังตะลุงเดี๋ยวสิ่งอื่นเปลี่ยนแปลงได้หมดแต่ยกกลวยเปลี่ยนแปลงไม่ได้เพราะเราต้องใช้ยกกลวยตั้งแต่โบราณโบราณจะว่าอื่นมาปักนี่มันก็คงจะไม่ถนัดมันยกกลวย
คือใช้มาตั้งแต่โบราณก็สืบทอดต่อ
โบราณโบราณคือยกกลวยซึ่งรุ่นต่างๆนี่เปลี่ยนแปลงไม่ได้หมดแต่ว่า ยกกลวยนี่หนังตะลุงทุกคณะจะต้องมีเพราะต้องปักกับยกกลวยหรอกแต่เป็นข้องที่ว่า ห้าหายติดพื้นที่ก็คือใจนี้ตลอดแต่อื่นนี่จะไม่ ใจไม่ได้
ๆค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้รู้จักกับตัวหนังตะลุงแล้วก็อยากได้รู้แล้วว่าทำไมเราถึงใช้หยวกกล้วย ค่ะตอนนี้เราก็ได้ความรู้อย่างมากนะคะก็ขอขอบคุณ
อ่าครับ
หัวหน้าคณะไว้ณโอกาสนี้นะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ครับขอบคุณครับ
ช่วงนี้นะคะก็เราก็มาอยู่กับนักดนตรีของคณะหนังตะลุงค่ะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์คุณลุงคนนี้กันดีกว่าค่ะ ลุงคะสวัสดีค่ะ คุณลุงคะชื่ออะไรคะ
จ้ะ
ค่ะคุณลุงและในคณะหนังตะลุงเนี่ยมีเครื่องดนตรีประมาณกี่ชิ้นคะ
เมื่อก่อนก็มีประมาณ ห้าชิ้น
มีอะไรบ้างคะ
มีกลอง โยก ทับ
ค่ะแล้วคุณลุงเนี่ยเล่นเล่นเครื่องดนตรีชนิดไหนคะ
ขึ้นทับได้
คุณลุงคะช่วยเล่นให้ดูหน่อย
นี่ต้องตีประสาน
แล้วเครื่องดนตรีชนิดนี้เล่นยังไงอะคะ
ที่ก็มาประสาน ได้ประสานก็เก้า
ถ้าลองเล่นได้ไหมคะ
พร้อมกิ่งด้วย
อ๋อ
ด้วยพร้อมกันครับ
ชิง
อาจารย์จริงๆเอ่อขอคนเดียวได้ไหมอาจารย์จริงคนเดียวกันวงกัน
ขอเล่นได้ไหมคะ คุณลุงคะขอเล่นเครื่องดนตรีนี้ได้ไหมคะ
อ๋อ
ได้ได้ได้
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาเล่นเครื่องดนตรีชนิดนี้กันดูนะคะว่าจะเล่นเป็นไหม คุณลุงช่วยสอนหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะช่วยสอนได้ไหมคะ
ที่แบบนี้
ตีพร้อมกันเลยครับพร้อมกันเลย
อ๋อค่ะ
ก็สนุกดีเหมือนกันนะคะ ค่ะเราก็ได้สัมภาษณ์ไปเลยนะคะคุณลุงเนี่ยก็ก็ถือว่าเป็นนักดนตรีคนสำคัญของวงเลยนะคะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะค่ะคนนี้นะคะก็เป็นคนสำคัญอีกคนหนึ่งนะคะที่อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยค่ะไม่ทราบว่าชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อเสือพีเคครับ
ค่ะคนนี้นะคะเขาเป็นนักแสดงของวงคณะเอกชัยแล้วก็ยังมาเล่นหนังตะลุงอีกค่ะ
ค่ะแล้วพี่เคมีความรู้สึกยังไงบ้างคะที่มาเล่นดนตรีในคณะนี้ค่ะ
อ๋อพอดีก็จบศิลปวัฒนธรรมจบดนตรีตั้งแต่เล็กๆหัดเล่นดนตรีตั้งแต่เล็กอยู่ประประถม แล้วก็มัธยมได้ไปต่อมัธยมวิทยาลัยนาฏศิลป์พัทลุง ก็จบเสียงปีก็เลยหัดปีไปตั้งแต่ตอนเป็น นักเรียนอยู่ชั้นต้น การได้ใจศิลปะด้านนี้ เอ่อควบคู่กับตัวเองมา หลายปีแล้วครับ การได้หัดเล่นบนโรงมโนราตอนเด็ก ไปเล่นบนโรงหนังตะลุง จะมีปีเอกมาเห็น ได้พาขึ้นไปวงเอกชัยศรีวิชัย แล้วก็ได้บันทึกเสียงปีต่างๆในเพลงลูกทุ่ง หรือว่าการมีเทปซีดีอยู่ใน การเป่าปี อ่าเพลงโชว์มีการมีเทปซีดีของตัวเองมีชุดอัลบั้มเพลงโชว์เพลงปี ครับ
ค่ะลองเล่นให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ได้ได้
ค่ะเขาก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะ ที่อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยมาตั้งแต่ยังเล็กเลยค่ะ ขนาด ช่วงนี้นะคะเขาก็ยังอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยไปค่ะ ไม่ทราบว่าต่อไปเนี่ย ในเวลาว่างเนี่ยจะมีกิจกรรมอื่นอีกไหมคะ นอกจากว่าเล่น ดนตรี
อ๋อนอกจากกิจกรรมเล่นหลังจากเล่นดนตรีเวลาว่างไม่มีการเล่นดนตรีก็เปิดสอนพิเศษกับ สำหรับ เยาวชน บ้านเราที่สนใจศิลปวัฒนธรรมด้านนี้ครับที่พร้อมที่จะสอน ครับ
ค่ะเขาก็เป็นคนที่ว่ารักอนุอนุอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้รักวัฒนธรรมต่อไปแล้วก็สืบสานไปต่อไปนานๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
พบกับพวกเราสองคนนะคะ
ดนตรีพร้อมกอมเรียงเวียงรูปนั้น
สำหรับช่วงนี้ เราก็ไปสัมภาษณ์ความรู้สึกของผู้ชมที่มารับชม
ดนตรีพร้อมกอมเรียงเวียงรูปนั้นเกินเกินเพราะหนูหูจะดัง
การแสดงหนังตะลุงในค่ำคืนนี้กันเลยค่ะ ค่ะงั้นเราไปเลยไปกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
รุ่นใจกระตุ้นให้ผมมือ
ค่ะในฐานะที่คุณยายเป็น
จะ
ผู้ชม
มีพลัง
หนังตะลุงในวันนี้นะคะ อยากถามว่าคุณยายมีความรู้สึกยังไงบ้างในการชมหนังตะลุงในวันนี้อะค่ะก็สนุกดีแหละ
ครับนั่งละองหน่อยคอยจีเมด้วยใจแม่ห้องทอง
ค่ะ แล้วรู้สึกว่า
กับป่าต้มโปมแล้ว
ผ่อนคลายอะไรไหมนะคะ ไม่ ค่ะ แสดงดีด้วยหนังนี้ ค่ะ
พระอาจารย์พระปีพระอาจารย์วราพจน์ร้อนหมดแล้วก็ไม่ปิดบัง
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณยาย
จงหนังตะลุงกันนะครับก่อนจะ
ครับ จากการที่พิธีกรในช่วงต่างๆของเราได้สัมภาษณ์เกี่ยวกับคณะหนังตะลุงชุดนี้
อาจจะรับไปตัดยางไปแต่งต้านบรรพเจ้านะครับไปถึงนี้ก็ ก็ไว้พรในนักกีฬาทุกชนิดนะ
ยังไงครับ
ยังไงเราในฐานะที่เป็นเยาวชนรุ่นใหม่เราก็ควรที่จะอนุรักษ์สืบทอดสิ่งที่บรรพชนได้สร้างขึ้นมาและสืบทอดกันจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
ครับ ไม่ว่านักกีฬาเป็นเรียก บอลยูโรนักกีฬาแข่งนักกีฬาสนุกนักกีฬาดัมมี่นักกีฬากล็อกเล็กนักกีฬา บอกนุ่มจีน
ให้ดำรงอยู่คู่กับ
ก็อาจารย์โชคดีทุกคนนะครับ
ประเทศสังคมไทยสืบต่อไปช้านานด้วยนะครับ
แต่ถ้าท่านจะกลับก็เดินทางโดย สวัสดิภาพนะครับปลอดภัย
สำหรับวันนี้ ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
อุบัติเหตุไม่ใช่โปรแกรม